เดี๋ยวมารีวิวตัว Wacaco minipresso GR2 นะครับ มา unbox เลยนะครับ ในกล่องก็ นี่ครับ Register ครับ แล้วก็คู่มือ มี Tip and Trick นะครับ แล้วเป็นตัวเครื่อง ที่อยู่ในถุง ขนาดเล็กนะครับ
Wacaco minipresso นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น GR2 นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการพกพานะครับ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝา เปิดมาจะมีแปรง มี ถ้วยตวง มีลิง แล้วก็ มีตัวรองน้ำหยดนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมี ตัว นี่นะครับ แล้วตัวเสริม อันนี้ก็เป็น ตัว ถาดกรองนะครับ ก็จะมีอันนี้มี3ชิ้นนะครับ ก็จะมี ซีล มีฐานแล้วก็มีตะแกรง แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ต้องใช้ตัวแปรงนะครับ หรืออะไรก็ได้งัดเข้าไปนะครับ มันจะมีร่องอยู่ เป็นเหมือนตัวกระจายน้ำนะครับ อันนี้เป็นซิลิโคน นะครับ ตัวกระจายน้ำ
อุปกรณ์หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้ อีกอันหนึ่งคือตัวปั๊ม กดแล้วก็ปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ประกอบเข้าไปนะครับ
อันนี้นะครับก็ วางนะครับ แล้วก็งัด คุมเข้ามา เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่เข้าไป วางตรงอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ โอเค ได้อย่างนี้นะครับ ส่วนตัว ตะแกรงวางเข้าไป แล้วก็ทำเหมือน เมื่อกี้เลยครับ โอเค ร้อย
ตัวนี้ถ้าตัวนี้ตัวเสริมนะครับถ้าไม่มีตัวนี้แล้ว ใส่เข้ามาเลยเนี่ย ก็จะได้12กรัมนะครับสามารถใส่กาแฟได้12กรัมแต่ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะได้กาแฟ8กรัมนะครับ โอเค ประกอบ ตัวถ้วยตวงนะครับก็จะมีด้ามให้นะครับ ยืดหดได้ ใส่แป้งเข้าไปก่อนนะครับ ก็ หัวร่องนะครับให้มัน บน อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป ปิดฝา